แล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มาครับ
สุดยอด
ปุ้ง ไงหรือจะบอกปลาคลื่นผมไม่เฟี้ยว
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
โอ้โห เฮ้ย damage ดีขึ้นไหมเนี่ย ตอนนี้เชนดูแทน เลิกเล่นไปก่อนซานิเลิกเล่นไปก่อนตัวกากตอนนี้อ่อนลงเยอะมากตอนนี้ซานิเลิกเล่นไปก่อนเดี๋ยวรอมันกลับมาพังงาดอีกรอบซานิติด bug นะครับตอนนี้ไม่สามารถจะไล่ลากไม้ได้เหมือนล็อกซี่ล็อกซี่ตอนนั้นก็จับไม่ติดลากไม้อ้องไปแป๊บนึงอยู่ประมาณ patch หนึ่งอะครับมาครับมาสู่การรีวิวกันต่อสำหรับ Xeniel นะครับปรับใหม่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV buff ฟ้าเรายังไม่
ปาคลื่นได้ด้วยนี่ โคตรมีมก็รอ4วิครับแล้วปาคลื่นได้ทีหนึ่งแต่ไม่มี slow นะเอาออก damage ก็คล้ายๆเดิมไม่ต่างกันมาก นะครับแค่ วิธีการแบบ passive เด้งมันคนละแบบ
เลนมังกรระวังด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย
ต้องห้ามตีนะถ้าตีแล้ว stack มันจะตกนะครับ โอ้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเค จะเสียเลือดเยอะมากเลย ขโมยเลือด mage กัน อ๋อแล้วลืมไปว่า mage มันรวยขึ้นด้วยเนี่ย 10% ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย ปิ้วไงเถียงด้วยเดี๋ยวจะเถียง เนี่ยปลาขึ้นกระจายด้วย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
<laughs> ก็จะมี
ถอย กำลังไป
แปลกๆ no
Enemy double kill.
เพื่อนตุยเลย ยังไม่สี่เลย โอเคยังได้สวยระเบิด โอเค
Enemy has been defeated.
เราเป็นโล่แล้วกันนะครับชอบโล่ วิ่ มาช่วยแบบ ช่วยฮีโร่ landing
เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้โอ้ตาย
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
ตายเลย กำมากๆนะครับช็อตนี้
Humans, you will have your answers soon.
ร้อยขาบ้านก็ไม่ต่างจากเดิมมากนะหมายถึงว่า skill 1 skill 2มันก็เล่นเหมือนเดิมอะ เหมือนเดิมก็6-6
Ultimate.
By my magic. Feel the burning flame. Look at me! The
This is not the wailing of death, but the sound of destiny being carried out.
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มาครับ มาว่ะพลังกับพี่ Xeniel เดี๋ยวมาม้วนมาทีนึงแล้วเดี๋ยวเราดักขากลับ ระเบิดโอ้ไม่ตาย เหลืออีกขีดหนึ่ง เฮ้ยหูตายหมดแล้วปะเนี่ยทีหนึ่งโอ้ไม่ได้ น่าเสียดาย
Humans call us demons, but we are just fulfilling destiny.
An enemy has been defeated.
Wings of the demon!
ปุ้งไง โอ้โหหรือจะบอกปลาคลื่นผมไม่เฟี้ยว <laughs> คลื่นน้อยๆของผมมันเปลี่ยนเกมได้เมื่อก่อนนี่ Xeniel ร้องไห้นะครับตีไม่ถึงนึงนะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ไม่ร้องแล้วเพราะผมรังแกเขาแทน
Wailing of death, but the sound of destiny being carried out. You shall tremble in fear.
Your team has destroyed a tower.
สัญญาณมีปัญหา
โอ้โห เฮ้ย damage ดีขึ้นไหมเนี่ย
โจมตี
อย่างน้อยจังหวะตอนทุบแบบพุ่มบ้ามพุ่มบ้ามก็แรงขึ้นนะ มาแล้ววะ ผม Xeniel ปาขึ้นฟิว ตายไปแล้ว หนุ่ม ไม่ถึงอ่ะ โอ้โหโดดทุบเรียงตัวเลยตอนนี้
ลิลินะ
โอ้โห
Enemy has been defeated.
เรื่อยๆรัวๆ
An ally has been
นี่ปลาคลื่นโดนป้อมได้ด้วย โคตรเฟี้ยว <laughs> ผมชอบระยะคลื่นมากระยะคลื่นมันไกลไกลตอนนี้เรา warp ลงทันทีได้ด้วยนะแบบเป็นทักษะใหม่เพราะงั้นเราจะ split push เก่งขึ้นแบบ 300% เมื่อก่อนต้องยืนรอไงเดี๋ยวนี้แบบอยากจะไปตอนไหนก็ได้ขอแค่กดซ้ำนะครับแต่เขาบอกมี bug นิดหน่อยแต่ตอนนี้คือมันก็เป็นตัวที่แยกดันดีขึ้นแล้วเป็นโรมมิ่งที่แบบ เดาว่าเก่งกว่าแม็กอีกตอนนี้เพราะมันแบบมันย้ายได้ทันทีไงเราไม่ต้องกลัวตายด้วย
Humans call us demons, but we are just fulfilling destiny.
แต่ดวนชาลอตไม่น่าไหวปะแต่ถ้าลุมมาได้อยู่ หนีปลาขึ้นไปแบบคนจริงเขาไม่สู้กัน
Wings of the demon!
โอ้โหเขาฟิกหลบไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับเขาฟิกหลบผมก็ไม่ได้อะไรต่อ แล้วผมจะเป็น offlane no 2แล้วตอนนี้
Cease resisting.
ตุ้ม
It's an honor to be burned by my magic.
The end is nigh.
นะครับ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
Not the wailing of death, but the sound of destiny being carried out.
เขาฟิก ดูดผมไปแล้ว แล้วฟิกดูดผมทำไมผมไม่เข้าใจ หนีปลาขึ้นไปตึงๆ เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะล่อยังไม่เปิดโล่
Cease resisting.
ระเบิดไปครับ
Been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตึงๆอ่ะ
A futile attack.
ปิ้วปิ้ว เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
วาร์ปกัน แต่จริงการลงแบบเร่งรีบมันก็ดีนะอย่างเช่นแบบบางจังหวะลงไม่ถูกจังหวะที่เพื่อนออินอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนเขาวิ่งออกไงเราอยากเข้ามันก็จะไม่ได้เข้า
Operation. Humans, you shall tremble in fear.
โดดลงมาเลย
Has been defeated. Double kill.
เดี๋ยววิ่งหนีสิ ชาลอตอยู่ไหน ขึ้นมาแล้ว
A futile attack.
นั่นเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ใช่ หายไปแล้ว
This is not the wailing of death, but the sound of destiny being carried out.
Your team has destroyed a tower.
ปิ้ว
โจมตี
เขาจะสวน
นะ
แปลก
Wings of the demon!
ๆเอ้ยมุเกนว่ะ โคตรจะเท่
The end.
โดดลงมาเลย
โจมตีโจมตีบ้านศัตรูเลย
ตุ้มไป อย่าหยุด ตาย สุดจะเท่
Enemy has been defeated.
เอาวะ Xeneil ผมมาแล้ววะกระปานปลาขึ้นของเขา
Too soon.
เฮ้ย MVP โคตรจะเท่
Your destruction
โอ้
is inevitable.
ไหนดู damage ที่อยากรู้ damage ดีไหมเฮ้ย 20% ไม่น้อยนะ เยอะอยู่นะ 20% ใช้ได้เลย ถือว่าแจก damage ได้ค่อนข้างง่ายงั้นดอกว่าดีขึ้น อย่างน้อยๆ คือมันตี passive ง่ายขึ้นอ่ะ เยอะก็ประมาณนี้ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Xeniel นะครับ รีวิว Xeniel นะครับในแบบฉบับปรับใหม่นะ Xeniel ปรับใหม่เนี่ยก็จะมีใน 2 ส่วนที่เปลี่ยนชัดๆนะก็จะมีท่าตัวของ passive นะครับที่มันจะต้องเก็บ stack ก่อน ไม่เก็บด้วยท่า 1 ก็เก็บด้วยการรอเวลาครบ 4 วินะครับก็จะตีเป็น AOE ได้นะครับแล้วก็ตีไกลแต่ไม่ slow แล้วนะครับตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยเพราะงั้นไม่ต้องออกของเวทก็แรงได้ออกตามเลือดได้ดอเมื่อก่อนเหมือนจะแรงกว่านี้ แต่อันนี้มันใช้ง่ายกว่า คือเมื่อก่อนน่ะเราต้องเดินไปใกล้ๆหรือเหยียบโดนถึงจะได้ตี passive นะครับซึ่งมันยากถึงแม้ว่า damage โดยรวมเมื่อก่อนถ้ายืน trade กันตรงๆเมื่อก่อนจะ damage ดีกว่านะแต่ patch เนี้ยปรับใหม่มามัน damage เบาลงก็จริงแต่มันใช้งานได้บ่อยกว่าดอยมองว่าระยะมันไกลด้วยมันใช้ poke ได้ด้วยแบบตีป้อมก็ได้มันทำให้ Xeniel มันดูมีประโยชน์มากขึ้นนะครับอันนี้คือ passive ที่ดีมากขึ้นนะแค่ส่วนหนึ่งแต่ ulti เนี่ยดีขึ้นมากๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะได้เกาะไม่เท่าเดิมเกาะเนี่ยมันจะเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยขึ้นอยู่ว่าไล่นานหรือเปล่าถ้าไล่เต็มเกาะมันก็จะค่อยๆขึ้นถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยตอนที่ดอยยืนไล่จนครบเนี่ยเกาะมันก็จะเพิ่มจนเต็มแถมลงมาก็สร้าง damage ด้วยมันจะวิ่งเร็วขึ้นตัวเองไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเพื่อนก็จะวิ่งเร็วด้วยปะดอยรู้สึกอย่างนั้นประมาณนี้ ulti ก็จะใช้โดดหนีได้ด้วยเพราะกดแล้วไล่ทันทีได้นะครับไล่ทันทีได้อย่างเช่นเรา split push อยู่แยกดันอยู่เขาปิด5เนี่ยกด ulti แบบขอครึ่งวินะครับถ้าไม่โดนขัดก็ warp หนีได้เลยไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องเจ็บตัวเหมือนแม็กซ์อะไรไม่ต้องหาเป้าอยู่นะครับอันนี้คือโดดหนีได้เลยดอยมองว่าเก่งขึ้นเยอะมากเอาไปเล่น offlane ก็ได้แต่มัน damage ไม่เวอร์นะครับยืนได้นะครับก็โดยรวมดอยมองว่ามันเก่งขึ้นอีกนะครับจะปกติมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับมันจะเก่งขึ้นอีกนะสำหรับ Xeniel ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวดอยว่ามันอาจจะขึ้น rank S ได้ไม่ยากนะครับแต่ต้องดูว่ามันจะเล่นยังไงนะสำหรับ Xeniel นะครับครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน